ปูม้าหมูยอค่ะ
เป็นลีลาการยำของพี่ปูนะครับ ยำง่ายมากเพราะว่าพี่ปูเตรียมมาหมดแล้ว
เตรียมหมดเลย
อ่านะฮะ
จะง่ายมาก
จะง่ายมากเลยนะ
เวลาเราน้อยอ่ะ
ครับนะน้องครีมยกให้พี่ดูหน่อยครับนี่นะฮะ หนึ่งร้อยบาทนะทุกคนนะครับ
ได้เยอะมาก
ได้เยอะมากนะครับ สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ร้านยำน้ำแตกกระแทกปากนะครับ วันนี้ คนเยอะมากนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะผมขับรถเข้ามานี่คือ ติดเป็นชั่วโมงเลยนะครับ นี่นะฮะ ที่อำเภอปลวกแดงนะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับวันนี้นะตรงสี่แยกไฟแดงรถติดเยอะมากครับวันนี้ ที่ตลาด ถนนคนเดินห้าง ซี เค วันนี้เขามีงานนะครับมีงานอ่า โชว์รูมรถนะครับลูกค้าเยอะมากนะครับวันนี้วันนี้ อ่า YouTube ตลอดถ่ายคลิปก็มาอัปเดตร้านพี่ปูนะครับใครที่คิดถึงร้านนี้นะเดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศด้านในกันนะครับ ตอนนี้เวลาน่าจะประมาณ ห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงเย็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับไม่รู้จะมาทานของเยอะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดู ยำกันนะครับ พี่ปูนะสวัสดีพี่ปูครับผมนี่แล้วก็น้องครีมนะสวัสดีครับผม โอ้โห ลูกค้าหนาแน่นเช่นเคยนะครับ
ไข่แดงค่ะ
อ๋อวันนี้ ชมใหม่นะชมใหม่นะ วันนี้มีตู้เคาน์เตอร์ขึ้นมาด้วยนะ
ร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
อ่า ตู้ใส่ผักนะครับใส่ อ่าแครอทใส่หัวอ่าหัวหอมนะผักชีใบเลื่อยนะ
ตามเลยตามเข้าไปเลยค่ะลูกค้า
นี่นะฮะ ลูกค้าเขาเยอะครับร้านนี้นะครับ เช่นเคยนะเดี๋ยวผมพาดู วัตถุดิบทางร้านก่อนนะเขามีอะไรนะครับร้านนี้พี่ปูนี่คือจัดใส่ อ่า ขวดใส่กล่องนะฮะ สวยงามเลยนะใส่ถุงสวยงามเลยนะครับก็จะมีนะครับ นี่นะฮะก็จะมี ไข่แดงนะครับ แล้วก็จะมีกุ้งสดกุ้งสุกนะครับ ปลาหมึกนะฮะนี่แล้วก็แซลมอนนะครับ หอยนางรมนะ อ่ามี หมูยอมีปูม้านะฮะหอยแครงนะฮะ ที่ร้านพี่ปูนี่คือ มีคนคอมเมนต์เยอะมามาเยอะมากนะจัดร้านได้สวยงามนะครับนี่จัดวัตถุดิบได้สะอาดสะอ้านนะครับ เมนูทางร้านพี่ปูก็จะเป็นนะฮะ ยำอย่างแรกนั่นคือแปดสิบบาทนะอย่างที่สองก็ห้าสิบบาทนะครับ น้องผู้ช่วยนะน้องครีมนะครับ นี่น้ำยำยั่วๆยำกระสอบ มาแรงนะครับอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูพี่ปูยำกันเลยนะครับ
เงียบอ่ะ
นี่นะเป็นสเตนเลสที่ใส่อ่าเป็นภาชนะที่ใส่พวกพริกพวก น้ำปลาร้าน้ำมะนาวนะ สวยงามเลยนะครับ ลูกค้ามาถึงก็หยิบ วัตถุดิบนะให้ให้พี่ปูได้เลยนะครับ นี่ ที่เห็นใส่แก้วนะคือลูกค้าจะแยกเครื่องนะครับ
อันนี้เครื่องแยกเครื่อง
ครับผม เป็นไงบ้างพี่ช่วงนี้
ก็เรื่อยๆนะฝนตกดีอ่ะ
ครับผม อ่าครับแต่วันนี้ไม่ตกนะตกไหม
ตกไปแล้ว
ครับผม
ตกไปแล้วนิดนึง
พี่ปูยำกระสอบนะฉายานี้โอเคไหมพี่
อะไรนะ
<laughs> ฉายายำกระสอบนะเจ้าใหม่
เผ็ดกลางปลาร้าแรงเครื่อง
เพราะว่าถุงใหญ่เหลือเกินนะฮะ อันนี้เป็นอะไรครับพี่
เป็นปูม้าหมึกแล้วก็อะไรนะกุ้ง
ปูม้าหมึกกุ้งนะฮะอย่างแรกก็แปดสิบบาทนะ
ใช่แต่ปูม้าเป็นถ้าเป็นปูม้าต้องเริ่มต้นที่
อย่างที่สองห้าสิบบาทใช่ไหมครับ
หนึ่งร้อยบาท
อ๋อถ้าเป็นปูม้าหนึ่งร้อยบาทนะ
อ่า
ครับ ถ้าเป็นแซลมอนเริ่มต้นที่ร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่
ร้อยยี่สิบบาท กล่องที่สองร้อยหนึ่ง
ครับผมโอ้โห
ปูม้า
นี่นะฮะแบบ
บวกกุ้งสุก
กุ้งสุกนะครับ ฉ่ำๆเลยนะ
แล้วก็บวกปลาหมึก
ปูม้าที่ร้านพี่ปูนี่สดมากนะครับคือปูม้าฟิตเลยนะครับ เอาเอามาสดนี่คือเอามาน็อกน้ำแข็งเลยใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้ตอนนี้ไข่ปูฟิตอยู่ลูกค้า
อืมครับผมโอ้โหเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้ปูสดหาไม่ได้เลย
ครับผม
แต่ราคาลดลดลง
อ๋อครับครับ นี่นะฮะ
ช่วงมีปูสดเราว่าใช้ปูสดนะ
ครับ
เผ็ดกลางปลาร้า
ร้านนี้จะขายอยู่หน้าห้างเลยนะครับทุกคนนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูพี่ปูยำมันๆกันเลยนะครับ นี่นะฮะเป็น ถุงที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ
มีแยกเครื่องไหม ติดกลางไม่ปลาร้า
นี่เป็นพวกอ่าท็อปปิ้งนะฮะที่แยกเครื่องนะครับ มีข้าวโพดนะ แครอท หัวหอมแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับ
พี่มาเอาแก้วที่รถมาด้วยก็ได้มั้ง มันยังเหลืออยู่
ตู้กระจกนี่สวยงามมากเลยพี่
เป็นอะคริลิกนะ
อ่าครับผมเป็นอะคริลิกนะครับผม อันนี้สั่งทำพิเศษเลยนะ
ใช่ออกแบบออกแบบให้ช่างทำ
ในเวลา เวลาจับ ใส่ถุงมันจะจับง่ายมากครับเนี่ย
ใช่มันก็ล้วงล้วงออกมา
มันจะร่วงลงมานะ
มันก็เลื่อนออกมาโชว์ด้วย
นี่นะครับผมเป็นหอยแครงนะฮะนี่ใส่กล่องสวยงามเลยนะครับ นี่นะครับเป็นปูม้านะครับ นี่ลูกค้าก็ หยิบวัตถุดิบนะครับผมวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวน้องครีมนะ อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทแยกเครื่องนะ
แยกเครื่องไหม
วันนี้เกือบมาไม่ทันแล้วผมรถติดมากนะครับวันนี้รถเยอะมาก คึกคักมากนะครับวันนี้ถนนคนเดิน ที่หน้าห้าง ซี เค พลาซ่าปลวกแดงระยอง
เจ๊ไม่มีบัตรคิวแล้วเหรอคะ
ไม่มีเลยตอนนี้ฝนมันลงไง
หายไปไหนมาตั้งนานสามร้อยยี่สิบบาท
มานานแล้วนะเผ็ดไหมอันนี้
เผ็ดกลางปลาร้า
เผ็ดกลางปลาร้าแยกเครื่อง
นี่ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ
อันนี้ปูม้าหมูยอ
ยำ ปูม้านะฮะปูม้าหมูยอ
ร้อยยี่ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทเองนะครับโอ้โหช่ำๆช่ำๆ
ช่ำ
เอฟ ซี ตามมาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ปลาร้าด้วยเผ็ดกลางไหมคะ
นะ ลูกค้าพี่ปู หนาแน่นทุกวันเลยนะครับช่วงนี้ถือว่าเปิดประเทศแล้ว
ใช่
นะครับผมคึกคักมาก
เดี๋ยวมาเอานะคะ ได้ค่ะ จ่ายตังค์เลยไหม ถ้าได้ก็จ่ายมาจ่ายแล้วค่ะ
นี่เลยครับรับไปเลยครับหนึ่งกระสอบจุกๆ
ค่ะได้ค่ะได้อยู่มาตลาดได้เลยนะคะเผ็ดกลางปลาร้าแยกเครื่องด้วย ปูม้าหมูยอค่ะ
เป็นลีลาการยำของพี่ปูนะครับ ยำง่ายมากเพราะว่าพี่ปูเตรียมมาหมดแล้ว
เตรียมหมดเลย
อ่านะฮะ
จะง่ายมาก
จะง่ายมากเลยนะ
เวลาเราน้อยอ่ะ
ครับ แต่เตรียมของนี่ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ
เหนื่อยเหนื่อยที่บ้านเหนื่อยที่บ้านแต่มันก็สบายตอนขาย
<laughs> ครับผมเหนื่อยที่บ้านแต่ว่าแต่ว่ามาสบายตอนขายนะ
แยกเครื่องอ่ะ
อืมอันนี้เป็นปูม้ากุ้งสดนะฮะ
เพราะเวลาเราน้อยนะวัน ตอนถ่ายเวลาน้อย
ครับ
ข้าวเผ็ดไหมคะเผ็ดค่ะปลาร้า ปลาค่ะ ไม่แยกค่ะ เดี๋ยวมาเอานะคะ ได้ค่ะ
ต่อไปนะแบบ
เผ็ดล้า
เผ็ดล้านี่พริก ให้กันแบบจุกๆจุกๆเลยใช่ไหมครับพี่ไม่หวงไม่หวงนะครับพี่ปู
จุกเลยล่ะ ไล่เนี่ย เป็นไล่
<laughs> ออกดีทุกอย่างเลยนะพี่นะร้านพี่
สด
นี่นะกุ้งสดนะฮะ
แต่บางทีอาจจะเล็กนิดหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะช่วงนี้ของแพงนะ
ครับผม
เล็กหน่อยแต่ว่าเราก็ใส่ปริมาณเท่าเดิมเพราะเราใช้ช่างเอา
ครับครับก็ อาจจะตัวเล็กแต่ว่าน้ำหนักก็เท่าเดิม
น้ำหนักเท่าเดิม
ครับผม
เป็นบางวันนะนะ
อืม อันนี้แยกเครื่องนะพี่ปูจะใส่ แก้วให้แบบนี้นะครับผมเออมีคนมาถามมาเยอะแก้วกี่ออนพี่ขนาดเนี้ย
ยี่สิบออน
ยี่สิบออนนะทุกคนนะครับ
เพราะมันจะใส่สบายแต่ก็ไม่ได้ใส่อัดแน่นมาก
ครับผม
เคยใช้สิบแปดออนแล้วมันใส่ลำบาก
ครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวน้องครีมยกโชว์ เอฟ ซี หน่อยนี่ถุงนี้เท่าไหร่เอ่ย
ถุงนี้ร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะมีแซลมอนกับกุ้ง
ครับผมร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ
ถุงนี้ร้อยห้าสิบบาทมีปูม้ากับกุ้งสด
ร้อยห้าสิบบาท ครับผมโอ้โห แต่ละถุงแต่ละกระสอบ <laughs> อ่า นี่ที่ร้านพี่ปูเขาก็จะมีนะแอลกอฮอล์ล้างมือให้ด้วยนะครับแล้วก็มี
อ้าว พี่โต๊ด
อ่ากระดาษทิชชู่นะฮะใครที่หยิบ
พี่สั่งหมดแล้วเหรอ ก็ไปขาย
อ่า
หมดแล้ว
วัตถุดิบทางร้านก็มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้ด้วยนะครับ
หมดแล้ว พี่สั่งหมดแล้ว พี่สั่งหมดแล้วเหรอ
โอ้โห
ไหวไหม
จัดไปชุดใหญ่ๆนะครับเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศทางตลาดนะครับ ทางถนนคนเดินหน้าห้าง ซี เค นะ เดี๋ยวให้ดูมุมสูงนะครับ ถนนคนเดิน ซี เค ใหญ่มากเลยนะครับทุกคนนะครับ อันนี้เป็นห้าง ซี เค นะครับก็จะมี บิ๊กซีด้วยนะ นี่นะฮะ อ่าตรงนู้นวันนี้นะครับตรงนู้นนะเขาจะมีจัดงาน โชว์รูมรถนะครับคนเยอะมากนะครับวันนี้ ร้านพี่ปูก็จะอยู่ตรงหน้าห้างตรงนี้นะครับ หน้าห้าง ซี เค Plaza อ่าถ้าเป็นตรงสี่แยกไฟแดงตรงนู้น ก็จะเป็นสี่แยกลุงอุ้ยนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าอำเภอ ปลวกแดงนะครับตรงไปก็จะเป็นอำเภอนิคมพัฒนานะครับ ถ้าไปถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นอำเภออ่ามาบยางพรนะครับ ร้านพี่ปูจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นร้านยำขวัญใจ ชาวปลวกแดงเลยนะครับอีกหนึ่งร้านนะครับร้านนี้นะฮะ มีคนถามมาเยอะวันนี้ เราก็มาอัปเดตมาเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ
ปลาปลาร้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะถ้ามีแซลมอนกุ้งนะคะ
พริกลงไปปลาร้าลงไป น้ำมะนาวนะฮะนี่เป็นน้ำตาลนะน้ำตาลเชื่อมนะครับ
แล้วก็น้ำตาล ตาลที่เดิม เทกุ้งลงไป
อืม
แซลมอนตัด ใส่ลงไป
แซลมอนลงไปนะครับอือหือช่ำๆ
ช่ำๆโอ้ย
รับไปเลยหนึ่งกระสอบ <laughs> ถุงใหญ่มาก
แซลมอนใช้เป็นนอร์เวย์แท้
อันนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือแซลมอนนี่คือเราเอามาแล่เองไหมพี่
ใช่ เออเขาได้มาให้เรามาหั่นเอา เรามาหั่น
รับ เรามาหั่นเองนะ
สามร้อยยี่สิบนะคะ
วันหนึ่งนี่คือใช้วันละกี่โลครับพี่
แซลมอนใช้วันละตัวตัวกว่าๆหน่อย
ตัวนะตัวประมาณกี่โลครับ
ตัวหนึ่งตกประมาณหกโล
ตัวประมาณหกโลเลยนะโอ้โหตัวใหญ่เลยนะ
ตัวใหญ่ตกตัวหนึ่งประมาณตัวกว่าๆตัวครึ่ง
ครับผม ครับครับโอ้โห ไม่ธรรมดานะ
ที่ว่าเป็นกล่องแล้วนะ
ครับ นี่นะฮะร้าน ยำน้ำแตกกระแทกปากนะครับ เป็นอีกหนึ่งร้านยำแซ่บๆจังหวัดระยองนะครับอำเภอปลวกแดงระยองนะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะมี เอฟ ซี ตามมาจากไหนมามาจากไหนนะ
ศรีราชา
ศรีราชาเลยนะอ๋อครับผม เอฟ ซี เขาเยอะแล้วนะตอนนี้นะครับ
จะซื้อกินพรุ่งนี้อ่ะมันกินได้ไหมอ่ะ ได้ค่ะลูกค้าแยกเครื่องไปแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น
ผ้าที่แม่ค้าเขาขายกันไง
ไม่ต้องฟิตก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะติดที่ตรงข้าวโพด แต่ถ้าหนูเอาลงไปลองแล้ว แต่ว่ามันไม่เป็นอะไร
ข้าวโพดเดี๋ยวใส่ช่องฟิตไว้ก็ได้
ได้ค่ะ
เอาลูกค้าจะซื้อไปเก็บไว้กินพรุ่งนี้เช้าใช่ไหมครับ <laughs> พรุ่งนี้ตอนเย็นนะเก็บได้ใช่ไหมพี่
พรุ่งนี้ตอนเย็นนู่นแหละ
ข้าวโพดจะอยู่ได้นะแต่ว่าแช่เย็นจัดๆหน่อย
ได้นะ
อืมแช่เย็น
ช่องไหนก็ได้
เข้าตู้เย็นไว้นะครับ
ได้
น้ำยำก็ไม่เป็นไรนะ
ช่องไหน
อัน
น้ำยำไม่เป็นไร
หอยนี่คือเท่าไหร่คะ
ฮิต
ลูกค้าอะไรบ้างคะเดี๋ยว
หอยอ่ะหอยเท่าไหร่
หอยยำแปดสิบบาทค่ะ ข้าวโพดเก็บนะคะ
นะ ลูกค้านะครับผมก็ดูราคาที่หน้าร้านนะครับ ก็มีราคานะฮะมี ป้ายบอกชัดเจนนะครับ นี่นะฮะ การจัดร้านครับผมของร้านพี่ปูก็ ไอเดียนะฮะดีเลยดีเลยนะครับทุกคนนะครับ
เอาสองยำได้ไหม
เอาแยกกันหรือว่า
แยกแยกสองอันเลย
เป็นสองถุงนะคะ
ค่ะ
เอาเผ็ดไหมคะ
เครื่องเดี๋ยวนะเครื่องใส่อันเดียวกันได้ไหมแล้วก็น้ำยำใส่ถุงเดียวกันได้ไหม
ได้ได้
จะได้คิดเป็นชุดเดียว
โอ้ยหนูจะกินชุดหนึ่งก่อนวันนี้อีกชุดหนึ่งหนูจะกินพรุ่งนี้
อ่าได้เอาผักไปชุดเดียวกัน ได้ไหม
แบ่งเหรอ
ไม่เขาเขาจะซื้อสองชุดก็คือแปดสิบแปดสิบ
เขาอ๋อ เอาถูกไหมลูก ไม่จะได้ถูกลงไง
ลูกค้าจะกินก่อนวันนี้ชุดหนึ่งนะ
เออ
อ๋อโอเค
จะกินวันนี้ชุดหนึ่งแล้วพรุ่งนี้จะกินอีกชุด
ครับผม
โอเค
หนึ่ง
โอ้โห
ถ้าอันไหนที่กินวันนี้
ไอไอไข่เค็ม
ไข่เค็มใช่ไหมกิน
เอฟ ซี ตัวจริงใช่ไหมครับ
แล้วอันนี้ชุดนี้ใช่ไหม เผ็ดไหม
เอาเผ็ดพอดีค่ะ
ปลาร้านะ
จ้า
นี่นะ น้ำปลาร้าฉ่ำว้าวฉ่ำว้าว ลูกค้าต้องซื้อไปตุนไว้นะพี่ปู เพราะว่าพรุ่งนี้ร้านหยุด
พ่อค้าน่ะขายไม่ทุกวัน
ลูกค้าประจำบอก กินวันนี้ชุดหนึ่งพรุ่งนี้ตอนเย็นกินอีกชุดหนึ่งนะเพราะว่าร้านปิดนะพรุ่งนี้
โอนได้ไหม
โอนได้ค่ะลูกค้าค่ะสแกนได้ค่ะได้เลยเดี๋ยวโคราชนะคะ
โอนได้จ้า
เป็นเท่าไหร่คะ
เป็นร้อยหกสิบบาทค่ะ
อันนี้ลูกค้าก็ แยกน้ำนะ พี่ปูก็จัดให้นะครับ เป็น ข้าวโพดเนาะ ลูกค้ามาจากไหนครับนะ
ผมแดงนี่ค่ะเนี่ย
อยู่ปกเดะ
ข้ามฝั่งมาเนี่ย
อ๋อครับผม <laughs> อยู่ใกล้ๆนี่เองนะ มาบ่อยไหมครับร้านนี้
มาบ่อยค่ะ
ครับผม
แต่ทุกทีจะให้น้องให้น้องซื้อให้
อืมครับครับ ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมครับต้องต้องมาจัดทุกทุกอาทิตย์นะร้านนี้
ใช่ค่ะ ธนาธรอะไรนะ
อ่าครับผม
ใช่ไหม
นี่นะฮะ เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ
ขอแล้ว
พี่ปูนะครับผมยำน้ำแตกกระแทกปากก็
เนี่ยอันเนี้ยมันไม่มีเบอร์โทรนะขาดเบอร์โทร
อย่าลืมนะครับใครที่
เดี๋ยวไปใส่
ดูนะ
จะมาร้านนี้ก็ก็รีบมาหน่อยนะครับเพราะว่าของหมดไวนะทุกคนนะครับ
เดี๋ยวไปใส่เดี๋ยวไปใส่
ตอนนั้นเอาอันนี้ไปก่อนละ
ลูกค้า
มีไม่มีเบอร์โทร
มาเรื่อยๆนะทุกคนนะครับ
เดี๋ยวจะใส่ข้างบนจะเป็นนั่นละข้างบนจะเป็นอ่า คิวอาร์
ร้านเปิดบ่ายสามโมงครึ่งถึงประมาณ
เอาไว้ เอาไว้สแกนเป็นเป็นเป็นเพื่อนกันในไลน์อ่ะ
สองทุ่มนะ แต่ว่าประมาณหนึ่งทุ่มก็ของน่าจะหมดนะครับ
โลโก้มันโลโก้มันก็ไม่เห็นนะเอาเป็น คิว อาร์ ดีกว่า เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะไปเปลี่ยนละ
อ๋อ
อันนี้ลูกค้าเอากี่อย่างพี่อย่างเดียวนะครับผม
อย่างเดียว อันนี้หอยแครงแปดสิบบาท
หอยแครงนะครับผม แปดสิบบาทนะนะชุดนี้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรา ขยับมาให้ดูบรรยากาศตอนนี้นะครับ ร้าน ยำขวัญใจ ชาวปลวกแดงนะครับร้านนี้นี่นะครับเป็นบรรยากาศทางร้านก็จะประมาณนี้นะครับ
จริงแล้วตอนตอนลวกแกงน้ำเลือดไม่ดำไม่แดงหรอกแต่มันโดนความเย็น
เดี๋ยว
เลยมันแดง
มีคนถามมาอยากให้ถ่ายดู หน้าร้านนะครับนี่นะฮะเป็นการจัดร้านของพี่ปูนะครับผม
ปลาร้าปลาร้า แยกเครื่องไหมแยกผักป่ะ ไม่แยกนะ
อันนี้กี่อย่างครับ
อันนี้สองอย่าง
สองอย่างนะฮะ
แซลมอนร้อยยี่สิบบาทก่อนแล้วก็ หอยแครงห้าสิบบาท
ครับผม
เป็นร้อยเจ็ดสิบบาท
ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ
แซลมอนหอยแครง อะไรดีจ๊ะ เผ็ดไหม ไม่เผ็ดปลาร้าไหม
ไม่เผ็ดปลาร้า
แยกเครื่องเปล่าแยกผักไหม ใส่เลยนะ
ปูม้าหนึ่งร้อยเดี๋ยวหนึ่งร้อยบาทนะน้องครีมยกให้พี่ดูหน่อยครับนี่นะฮะ
ร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะทุกคนนะครับ
แต่เยอะมาก
ได้เยอะมากนะครับ
ลูกค้าอะไรดีจ๊ะ
คุ้มๆจุกๆอ่าโอเคนะครับพี่ปูวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็น้องทีมนะขอบคุณมากเลยนะครับ ครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมตะลอนถ่ายคลิปก็ขอบคุณนะฮะที่ติดตามคลิปเราจนจบนะครับ
ปลาหอมกรอบ
ก็อย่าลืมนะครับ ร้านยำน้ำแตกกระแทกปากนะครับ เราก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะใครที่ ติดตามเป็น เอฟ ซี ร้านนี้ก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม